ค่ะเก็บภาพบรรยากาศ ค่ายพัฒนาพหุปัญญาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ซึ่งจัดที่โรงเรียนหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ค่ะ โรงเรียนอ่างทองวิทยาคมก็นำตัวแทนนักเรียน ห้า คนค่ะ ไปร่วมกิจกรรมก็ออกเดินทางจากบ้านตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งค่ะ ก็ถึง เก้าโมงพอดีค่ะ กิจกรรมก็เต็มไปด้วย บรรยากาศความรู้แน่นๆค่ะ ในส่วนของภาคเช้าเด็กๆก็ลงทะเบียนแล้วก็ ร่วมกิจกรรม นะคะ จับรางวัลของขวัญนนะคะ จากสวนสัตว์เขาสวนกวางค่ะ สวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ เด็กๆก็ได้รับรางวัลเป็นตุ๊กตา เป็นกระเป๋า เป็นดินสอ เป็นขนมค่ะ นอกจากนั้นยังมีฐานความรู้ในเรื่องของระบบสุริยะจักรวาล เรื่องของ สัตว์ที่อยู่ ในสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ แล้วก็ ความรู้ในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์
อ่า
ใน
ขนม
สวนสัตว์เขาสวนกวางนะคะ เด็กๆก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งความสนุกสนานอิ่มหนำสำราญค่ะ ก็มีโชคดีหลายๆคนเลย
ว้าวขอบคุณค่ะหรือยัง อ่าโชคดีจังเลย มีถั่วบนหัว เออโชคดีโชคดีอ่ากลับบ้านได้อะไรลูกอ่ะกลับบ้านได้ตุ๊กตาเออยินดีด้วยเก่งมากไปไปหาน้องต่อ ได้อะไรคะ ว้ากระเป๋าคนนี้ค่ะ ขนมคนนี้ค่ะ ว้าได้ตุ๊กตา อันนี้จริงไหมคะ
จริงค่ะเป็นไข่ลูกกระจอกเทศของจริงค่ะ
อืม
เอาข้างในของออกนะคะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ
อ่า
อันนี้ก็คือเราเอาเนื้อออก
อ๋อ เอ๊ะจะโชคดีไหมนะ ว้าวได้อะไรคะกระเป๋าที่สอง อ่าสแตมป์ ได้ ถามอะไรนะเมื่อกี้ถามอะไรนะคะ เออถามให้ลูกสงสัยเลยถาม ไป นะคะคุณครูอุไรวันเชิญค่ะ
ค่ะ ภาคบ่ายเราก็มาเริ่มกิจกรรมฐานแห่งความรู้กันต่อเลยค่ะ เริ่มด้วยฐานแรกค่ะ พิมพ์ภาพสวยด้วยแทนแกรมค่ะ เด็กๆก็แยกเป็น สี่ ฐานสีนะคะ ก็จะมีสี่ฐานนะคะ ก็จะมีสมุดบันทึกค่ายพหุปัญญาให้พี่เลี้ยงวิทยากรช่วยบันทึก การผ่านกิจกรรมนะคะ ฐานที่สองฐานหอคอยสามัคคีค่ะ ฐานที่สามฐานเนเจอร์ฮันค่ะ เนเจอร์ฮันบิงโกค่ะ ก็เป็นการนำภาพ ให้เด็กรู้จักวัสดุธรรมชาติ พืชในธรรมชาติค่ะ ให้เด็กๆเรียนรู้ได้ตัดได้แปะนะคะ แล้วก็มาเล่นเกมบิงโกกันนะคะ เด็กๆก็ได้ฝึกทำงานเป็นกลุ่ม ฝึกการทำงานด้วยความสามัคคีนะคะ โดยแต่ละกลุ่มก็จะ คละกันนะคะ ระหว่างแต่ละโรงเรียนนะคะ ก็ฝึก ส่วนฐานสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการ เล่นเกม นะคะ จับผิดภาพนะคะ ในห้อง ไอ ซี ที นะคะ ก็ฝึกการสังเกต ฝึกการทำงานเป็นกลุ่มในห้องแอร์เย็นๆด้วยนะคะ ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ ปิดท้ายด้วยการประเมินกิจกรรมค่ะ โดยการติดสติกเกอร์ ความประทับใจ ส่งสมุดบันทึก การร่วมกิจกรรมค่ะ เด็กๆก็ สนุกสนาน แล้วก็มีความสุขจากการร่วมกิจกรรมนะคะ ขอบคุณกิจกรรมดีๆค่ะ พหุปัญญาพัฒนาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนจากขอนแก่นเขตห้าค่ะ
ได้อะไรบ้าง อ่าพูดเลยค่ะ พูดเลย ได้รับความรู้อะไรบ้างฐานนี้ คนนี้ทำไม่ทันใช่ไหมอ่าเดี๋ยวให้ไปทำต่อที่โรงเรียนค่ะ ทำทันเขามีทั้งหมดกี่ภาพคะเนี่ย ฐานแพนแกรม
เขามี
อันนี้จริงไหมคะ มีหนึ่งพันกว่าภาพใช่ไหมคะ โอเค ได้ได้อะไรอีก ได้ฝึกการออกแบบ
การออก
ได้อะไรอีก
ได้เรียนเรื่อง
ได้ไหมคะ ได้เรียนเรื่องในคณิตใช่ไหมคะ อ่า คนนี้ทำไมถึงไม่ทันเพราะอะไรลูก ตัดกระดาษหรือว่ายังไงคะ
เขาไม่รู้ว่าจะตอบเป็นทรงอะไร
อ๋อ โอเค คุณครูถ่ายรูปไปแล้ว เดี๋ยวเราไปทำต่อที่โรงเรียนดีไหม ถ้าให้ไปสอนเมื่อที่โรงเรียนทำได้ไหม
ได้
ทำได้ อ่า ต่อไปฐานที่สอง ฐานที่สอง
ฐานที่สองเกี่ยวกับหอคอยสามัคคีค่ะ
หอคอยสามัคคี อ่า ฐานที่สองแต่
เขาจะจับกลุ่มให้และทีนี้จะให้เรา ม้วนกระดาษช่วยกันม้วนทำกระเป๋าให้มันยาวที่สุด
อ๋อ ม้วนกระดาษใช่ไหม ฝึกความ
ความสามารถ
สามัคคีการทำงานร่วมกัน การออกแบบร่วมกันใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า ผ่านไปแล้วสองฐาน ฐานต่อไป
บิงโกใบไม้ค่ะ
บิงโกใบไม้ เขาพาทำอะไรลูก
เขามันเกี่ยวกับใบไม้ค่ะ ถ้าใบไม้อยู่ใน อันไหนก็วงกลมสุ่มได้ใบไม้อะไร
ที่ถ้าหากเขา
ในเช่น ใบใบมะม่วงและถ้าเรามีเราก็วงกลมค่ะ
อ๋อ เป็นบิงโก แสดงว่าวัสดุนี่คือเอาใบไม้จากธรรมชาติเรามาติดใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ แล้วฝึกอะไรบ้างการทำงาน
การทำง ร่วมกันค่ะ
การทำงานร่วมกันการฝึกความสามัคคีใช่ไหมคะ และฐานสุดท้ายฐาน
ค่ะ
อยู่ในห้องนั้นอะจับอะไรนะ
จับภาพจับภาพ
จับ จับผิดภาพเหรอเขาสอนอะไรเราคะ
เกี่ยวกับการสังเกต
อ่าเกี่ยวกับการสังเกตว่ามีอะไรที่เป็นไงคะ
แล้วก็สามัคคีค่ะ
อ่าความสามัคคี แล้วในสี่ฐานนี้เอาจะให้ตอบคนละหนึ่งคำถามชอบฐานไหนที่สุดแล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบค่ะ อ่าใครจะก่อนยกมือตอบเลย อ่าคนแรกค่ะนะโม ดูกระโปรงด้วยลูกนั่งดีๆกระโปรง <laughs> อ่าชอบฐานนี้เพราะอะไรคะอ่าชอบฐานไหน
ชอบฐานที่สี่ค่ะ
ฐานที่สี่จับผิดภาพใช่ไหมคะอ่าเพราะอะไรคะ
มันได้อยู่ในห้องแอร์
อยู่ในห้องแอร์ <laughs> เอามีนอกจากอยู่ในห้องแอร์ไหมลูกเหตุผลที่ชอบ
ได้รู้จัก
ได้รู้จักเพื่อนใหม่อะไรอีกคะฝึกอะไรอีก
การสัง
อ่า